อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า
สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังจะเข้ามารับชม
พระองค์
เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิมสวัสดีทุกท่านนะครับ
ให้ไหลลง
ท่านใดที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเอง ได้มีกำลังใจในการจัดทำคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งเอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิม ช่องนี้ก็จะให้ความรู้นะครับ แล้วก็เผยแพร่วัตถุมงคลประเภทมีดหมอของหลวงพ่อเดิม นะซึ่งหลายๆท่านถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ หรือสนใจอยากจะเข้ามาสอบถามกับผมโดยตรงก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 095-056-0905 ID LINE 095-056-0905 ก็จะได้มาพบมาพูดมาคุยกับผมโดยตรงนะครับ เอาละวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีโอกาสก่อนที่จะเดินทางเข้าสำนักงานนะตัวผมเองก็ มีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับเป็นประจำทุกๆวัน นะครับ ซึ่งวันนี้ เนื้อหาสาระตัวผมเองก็จะนำมีดทั้ง3เล่มนะมาเป็น ให้ทุกท่านได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน ซึ่งทั้ง3เล่มนี้นะครับก็เป็นช่างฝีมือ คนละช่าง นะครับ แล้วแต่ว่าเป็นลายเดียวกันนะครับวันนี้ผมก็เลยมีโอกาสมา ให้กับทุกท่านได้ชมฝีไม้ลายมือว่า3ช่าง นะที่ ตอกลาย รูปแบบเดียวกัน นะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของช่างฝีมือในการตอกลาย มีดของหลวงพ่อเดิมแล้วนั้นนะครับ ตั้งแต่ช่างยุคกลางเป็นต้นมา ตั้งแต่ช่างฉิมนะครับช่างสอน ช่างไข่ช่างแม้น ช่างแถมช่างถมช่างทิมนะครับอันนี้คือจะเป็นช่างยุคปลายๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งถ้าช่างยุคกลางก็จะเป็นช่างฉิมกับช่างสอนช่างไข่นะครับหลักๆแต่วันนี้ผมได้นำฝีไม้ลายมือการตอกลายมีดของช่าง ทั้ง3ท่านนะครับมาให้ชม มีใครบ้างนะครับวันนี้ก็จะมีฝีมือของ ช่างฉิมนะครับ ช่างฉิมแล้วก็ ช่างสอน และช่างที่3ที่ผมจะนำมา พูดคุยก็คือช่างแถมครับวันนี้หลายๆท่านอาจจะ เพิ่งเคยได้ยินนะครับเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมได้นำมาศึกษาก็คือเป็นลายเสมาใบโพธิ์เต็มใบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าเป็นช่างใครบ้างนะครับวันนี้ศึกษาลายไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดมีดออกมาก่อนนะครับ ทุกท่านจะได้ดู แล้วก็ได้ชมกันไปศึกษาไปพร้อมๆกัน เอาล่ะ วันนี้ลายมีอะไรบ้างครับช่างเรารู้แล้วมี ช่างฉิมช่างสอน ช่างไข่ช่างแม้นช่างแถมช่างถมช่างทิมก็ประมาณ5เดี๋ยวไล่ใหม่ครับ ช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ ช่างแถมช่างถมช่างทิมนะครับก็ประมาณ6 7 8ช่างละ นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของลายลายมีอะไรบ้างครับ ก็มีหลากหลายลายแต่วันนี้ผมจะหยิบยกมาแค่1ลายนะครับ มีลายเสมาใบโพเต็มใบเสมาใบโพครึ่งใบ มีลายน่องสิงมีลายหน้าเกี้ยวนะครับ มีลายกระหนกผีเสื้ออีกหลายลาย ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้นำลายเหล่านั้นมาให้ศึกษานะครับ แต่วันนี้หยิบยกมาก็คือลาย เสมาใบโพเต็มใบนะครับซึ่ง เรามาดูว่า แต่ละช่างฝีไม้ลายมือแตกต่างกันอย่างไร คือลายเดียวกัน ก็เหมือนคนเนี่ยวาดรูปนะครับ ลายเดียวกันแต่วาดแตกต่างกันไปเรามาดูนะครับฝีมือเสมาใบโพ ของ ช่างฉิมนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยผมซูมให้ทุกท่านดูเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือฝีมือของช่างฉิมนะ ให้สังเกตที่ลายนะครับวันนี้ผมจะไม่ได้ ลงรายละเอียดที่ตัวมีดของเล่มนี้นะครับ นี่คือลายเสมาใบโพของช่างฉิมครับ สังเกตว่าฝีมือของช่างฉิมก็จะเป็นมนๆนะครับออกมนๆกลมๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปใส่ไฟนิดนึงนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ นี่ซูมให้ชัดๆเลย สังเกตลายเสมาใบโพก็จะเป็นมนๆแหลมๆนะครับ นี่คือฝีมือช่างฉิม เป็นแบบนี้ เอาละนะครับ ส่วนฝีมือช่างสอนนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วเรามาดูนะครับ นี่คือฝีมือช่างสอน ลายเสมาใบโพเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะความคมรายละเอียดแตกต่างกันแล้วนะครับ แตกต่างกันแล้วนะครับ นี่คือฝีมือช่างสอนนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าการทำลายนะครับ การทำลวดลายการตอกลายมีด เสมาใบโพเหมือนกันแต่แตกต่างกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีลวดลาย มีแหลม มีรายละเอียดแตกต่างมากกว่าช่างฉิมนะครับ นี่คือฝีมือช่างสอนนะครับ แต่วันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะได้นำมาศึกษาคือเล่มนี้ครับ เล่มนี้ครับพี่น้องนะฮะเล่มนี้ครับ เอาละนี่คือกรณีเล่มนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ยังมาทำคลิปเลยนะครับเล่มนี้ก็คือลายเสมาใบโพธิ์แต่เป็นของช่างแถมครับ ช่างแถมคือใครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมีดพร้อมๆกัน ช่างแถมก็เป็นอีกหนึ่งช่างนะครับ ที่ทำมีดให้กับหลวงพ่อเดิม ในช่วงของยุคปลายหลวงพ่อเดิม ยุคปลายก็คือประมาณปี 2480-82 เป็นต้นไป ถึงปี 2494 นะครับ ก็เป็นช่วงยุคปลายของหลวงพ่อเดิมที่ท่านก่อนจะมรณภาพนะครับช่างแถมเนี่ยจะอยู่ช่วงปลายๆนะครับช่วงยุคกลางก็จะมีช่างฉิมกับช่างสอนนะครับ นี่คือฝีไม้ลายมือของช่างแถม ช่างแถมเนี่ยก็จะเป็นช่างที่ทำมีดให้หลวงพ่อกันด้วยนะครับ หลวงพ่อกันก็จะเป็นลูกศิษย์ที่ทำมีดนะต่อจากหลวงพ่อเดิมหลังจากหลวงพ่อเดิมท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับ หลวงพ่อกันก็เป็นศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงพ่อเดิม ซึ่งช่างแถมเนี่ยก็ได้ไปตอกลายมีดหรือทำมีดให้กับหลวงพ่อกันด้วยเช่นกันนะครับ เอาละเรามาดูนะครับ ดูรอบๆนะเดี๋ยวผมจะพาศึกษานะครับ เอาละมีดเล่มนี้นะครับ ด้ามจะเป็นงากันจะเป็นทองเหลือง แล้วก็ถือว่าเป็นมีดเก่าครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนี่ก็จะเป็นทองเหลืองหุ้มนะครับ ก็ถือว่ามีความขลังหรือมนต์ขลังอยู่ในตัวเราไปดูขนาดกันเลยนะครับ เราไปดูขนาดกันเลย ขนาด 7 นิ้วครับ ขนาด 7 นิ้ว ความยาวรวม 7 นิ้วนะครับ ความยาวรวม 7 นิ้ว ผมขออนุญาตถอดเลยนะครับ โอเค ความยาวรวม 7 นิ้ว เฉพาะใบ 4.2 นะครับ ไม่ถึง 4.3 นะครับ ประมาณ 4.2 นิ้วนะครับ นิดๆ เอาล่ะ มาดูความโดดเด่นหรือความพิเศษของมีดเล่มนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่ผมบอกว่านี่คือลายเสมาใบโพธิ์ ของ ช่างแถมนะครับ เราไปดูนี่คือลายเสมาใบโพธิ์ของช่างแถม นี่คือลายเสมาใบโพธิ์ ของช่างสอน นี่คือลายเสมาใบโพธิ์ ของช่างขิมนะครับ เดี๋ยวทุกท่านเดี๋ยวตามผมมาเลย ผมจะเปรียบเทียบลายให้ทุกท่านดูสังเกตไหมครับ สามช่างแต่ฝีไม้ลายมือต่างกัน นะ นี่คือช่างขิม นี่คือช่างสอน นี่คือช่างแถมนะครับ ช่างแถมถ้าพูดง่ายๆก็คือจะเป็นช่างรุ่นน้องของช่างขิมกับช่างสอนนะครับ ก็ทำประมาณปลายปีของหลวงพ่อเดิม ช่วงปลายนะครับ แล้วก็จะเป็นช่างที่ ทำมีดให้หลวงพ่อกันด้วย สังเกตนะครับ ลายเสมาใบโพธิ์นะครับ ของช่างแถมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ ลายเสมาใบโพธิ์จะไม่เหมือนกัน ลวดลายก็จะมีน้อยนะครับ ลวดลายก็จะมีน้อยกว่า ช่างสอน นะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ เสมาใบโพธิ์เต็มใบ แต่ฝีไม้ลายมือไม่เหมือนกัน นะครับ เอาละผมขออนุญาตวาง สองเล่มนี้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะมาคุยรายละเอียดกันเรื่อง ของช่างแถมนะครับ เอาละไปดูนะครับ ถ้าพูดถึงปลายปีพศตรงนี้ก็จะประมาณปลายปีของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะเป็นยุค อาจจะเป็นยุคแรกของช่างแถมด้วยซ้ำนะครับ ที่เริ่มทำมีด ดูจากความเก่านะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ลายเสมาใบโพธิ์ เต็มใบ แล้วก็มาดูนะครับ องค์รวมของมีดนะครับ ก็ถือว่า มีรายละเอียดนะครับ ของมีดนะครับ ซึ่งแตกต่างกันไป ตรงนี้คือสนิมนะครับ สนิมเก่าที่จับ ตรงลายเสมาใบโพธิ์ กระดูกงูร่องเลือดนะครับ เต็มไปด้วยคราบไคลสนิมนะครับ ซึ่งเป็นสนิมเก่านะครับ เหล็กแบบนี้คือสนิมเก่า นะเราไปดู เห็นไหมครับ ดูองค์รวมก่อน นี่คือเหล็กเก่านะครับ ก็จะมีสนิมขุมปะปายนะครับ จับบริเวณ ใบมีดเห็นไหมครับ ดูรายละเอียดรวมๆคือวันนี้เรามาศึกษาของเก่านะครับ เราก็ต้องดูรายละเอียดว่าเก่ายังไงบ้าง เห็นไหมครับ สนิมก็จะขึ้นตามร่องต่างๆ ของเสมาใบโพธิ์ ทางนี้ก็เหมือนกันครับ นี่คือร่องเลือด นะครับ เราก็มาดูความเก่าของใบมีด ความเก่าของใบมีด เท่าที่ผมดูเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ซูม โอเค ความเก่าของใบมีดนะฮะ ก็ถือว่ามีร่องรอยนะครับ สนิมขุมเต็มหมดเลย นี่ก็คือคราบไคลทั้งหมดนะครับ ที่บ่งบอกว่าเป็นมีดเก่า นะครับ เอาละเรามาดูว่ามีอักขระอะไรนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ก็ได้ตอกนะครับ เรียกว่ายันก็ได้นะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นะโมพุทธา ยะ ก็คือยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ถ้าพูดถึงว่ายันพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย ถือว่าเป็นของมงคลยิ่งนะครับ เป็นคาถา ที่สุดของที่สุด รวมเอา พระเจ้าห้าพระองค์มาอยู่ในคาถานะโมพุทธายะทั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดคาถาตรงนี้ ถ้าพูดถึงที่ไปที่มาของนะโมพุทธายะยาวครับ นะถือว่าเป็นรวมเอา พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ รวมทั้งองค์ปัจจุบัน นะ ก็คือพระพุทธเจ้าเราด้วย แล้วก็พระศรีอริยเมตไตรนะครับ ทั้งที่องค์อนาคตด้วยนะครับ รวมไว้ในคาถา นะโมพุทธายะ ฉะนั้นคาถานะโมพุทธายะก็คือเป็นคาถาที่สูงสุดนะครับ ถ้าได้ลงอักขระอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราท่องตรงนี้แค่นะโมพุทธายะ นะตั้งสมาธิตั้งจิตให้ดีนะครับ ก็จะเกิด เอาเรียกว่าพุทธคุณที่สุดยอดนะครับ เอาละไปดูแล้วนะครับ นี่คือรายละเอียดของใบมีด ศึกษาไปพร้อมๆกันครับ ให้มีดเป็นครูบาอาจารย์เรานะครับ นี่คือความเก่า นี่คือมนต์ขลัง ของเก่าต้องเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับศิลปะลวดลาย กระดูกงูใบมีดนะครับ เก่าไม่รู้จะเก่ายังไงแล้วเห็นไหมครับ รอยสนิมคราบไคล จับลึกนะครับ ก็ถือว่าที่เป็นสนิมแบบนี้ นะก็คือ เป็นมีดเล็กไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับไม่ได้เอาไปใช้งาน แต่ถูกเก็บไว้ในฝัก นะครับโดยความชื้นของไม้ความชื้นของเหล็ก เมื่อผ่านกาลเวลาแล้วนะครับมีดเล่มนี้ไม่ได้เอาไปใช้งานแบบว่าเอาไปฟันแทงอะไรต่างๆแต่เป็นมีดที่บูชานะครับ เป็นมีดบูชา ตัวข้างในของใบโพก็จะเป็นตัวนะนะครับตัวนะตัวอะอยู่ข้างในเห็นไหมครับ ก็เป็นคาถา นี่เป็นแบบนี้ คือใช้ในการบูชาอาจจะไว้ที่หิ้งแล้วก็ไม่ได้ถอดนะครับนานๆถอดที ก็เลยทำให้สนิมนะครับจับแล้วก็ขึ้นโดยความชื้นนะครับผ่านแรมเดือนแรมปี นะครับความชื้นในเหล็กก็มีประกอบกับตัวไม้ก็เลยทำให้เกิดสนิม นะครับ เราไปดูองค์รวมของมีดอีกนะครับ ก็ถือว่า ยังสมบูรณ์นะครับยังมีความสมบูรณ์ของมีดนะ เอาละเราไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้คือกันมีดครับกันมีดเนี่ย เป็นทองเหลือง สังเกตนะครับเป็นทองเหลือง ผมจะซูมให้กับพี่น้องได้ดูไปพร้อมๆกันเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง ความเก่าของทองเหลือง นะ ก็จะมีคราบไข่ ที่ ทองเหลืองเก่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหล็กเก่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะฮะ ตรงนี้ถือว่า นี่ของเก่าจริงๆนะครับ ดูข้างนอกก็เก่าข้างในก็เก่า นะ แล้วก็มาดูรอย ตรงกันตรงนี้นะครับตรงกันมีดที่ต่อนะครับ ถือว่าสนิทนะครับสนิทแล้วก็มันเลย เนี่ยครับ ตรงนี้ เอาล่ะ มาดูกันมีดนะ ดูตรงนี้ซูมเข้าไป แล้วผมมาให้มาดูถ้วยมีดนะครับ นี่คือของเก่า ซูมไปพร้อมๆกันนะฮะนี่คือของเก่ากันมีดเนี่ยก็จะลึกลงไปเพราะว่าอะไร นะ เพราะว่าผ่านกาลเวลาก็จะมี แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือกันมีด กันมีดก็ สังเกตว่าก็จะมีหลุมลึกลงไปก็คือตัวคลั่งตัวนี้ก็จะได้หลุดออกนะครับ ด้วยการเวลาต่างๆนะครับ ตรงนี้นะอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน นะนี่ก็คือเก่านะ เก่า โดย เราดูจากตรงนี้เป็นหลักนะครับ ตามผมมา ผมพยายามจะซูมให้กับทุกท่านนะฮะ นี่ก็คือยังแน่นอยู่นะครับ แต่ว่าหลุดออกนะครับ ตัวข้างนี้จะหลุดออกด้วยการเวลานะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ ข้างในตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมครับ ผมไม่แน่ใจ คือ อาจจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนเวลาทำมีดเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ากันมีดของวัตถุมงคลต่างๆ ผงเอยแผ่นตะกรุดเอย หรือว่าวัตถุที่เป็นมงคลก็จะเอาเข้าไปตรงนี้แหละครับ นี่คือขาวๆตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับ น่าจะเป็นแผ่นตะกรุดเล็กๆอยู่ตรงนี้ ซึ่งเล่มไหนที่มีของดีอยู่ข้างในนะครับ เล่มนั้นก็จะ เอามากราบไหว้บูชาหรือ นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับไว้บนหิ้งพระต่างๆนะครับ ที่หลุดออกมาแบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เราจะได้เห็นว่าข้างในมีอะไรนะครับ โดยเราเองเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ด้วยการเวลาก็เลยทำให้เรา พิสูจน์ตรงนี้ได้ว่า อ๋อข้างในมี อะไรบ้างนะครับ นี่เป็นแผ่นนะครับ เล็กๆเล็กๆนะฮะ ถือว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดชั้นครูนะครับ อีกเล่มหนึ่ง ถ้าได้ไปบูชาก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เอาละ นี่คือถ้วยนะก็จะเป็น ทองเหลืองนะก็จะเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วว่า ในถ้วยกันมีดมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอก นะก็จะใส่ของดีวัตถุมงคลเข้าไปตรงนี้ ก่อนที่จะรวมด้ามมีดนะครับ กับใบมีดเข้าหากันตรงนี้ ก็จะมีการปลุกเสกจากหลวงพ่อก่อนนะครับ เอาละมาดูตรงนี้ทีนี้นะครับ ไปดูด้าม ด้ามก็จะเป็นด้ามงานะครับ ด้ามงา จะเป็นด้ามงา แล้วก็พันไว้ด้วยเชือกเนี่ยครับ ด้ามงา ปลายด้ามก็จะเป็นทองเหลืองหุ้มอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นทองเหลืองหุ้มอีกทีหนึ่ง ถือว่าเป็นมีดเล็กขนาดเล็กแต่ว่าทำออกมาประณีตนะครับ แล้วก็ใช้งา มาอยู่ในมีดขนาดเล็กก็ถือว่ามีดเล่มนั้นไม่ธรรมดาเห็นไหมครับ งาก็จะเป็นลวดลายนะประมาณ งา เงานะครับมันฉ่ำนะ ก็เป็นลวดลายของงาโดยธรรมชาตินะครับตัวนี้ ดูนะครับ นี่คือเสน่ห์ของมีดเล่มนี้อยู่ที่ท้ายด้วยเล่นทองเหลืองนะครับทั้งกั่นทั้งท้ายมีด แล้วก็งานะครับ ถือว่าสุดยอด นะนี่คือเล่มที่ผมเอามาฝากทุกท่านนะครับ ความยาวก็พอดีนะเรามาดูปอกมีดนะครับปอก ก็ถือว่าเป็นไม้เก่า นะเก่าติดตัวมาเลย นะ ไม้นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้พยุงหรือเปล่าเพราะว่า ผ่านกาลเวลามามันสีมันดำนะครับ ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นไม้พยุงเพราะดูแล้วเป็นไม้สองสี หวายเก่าครับ หวายเก่า มาดูข้างใน นะ เป็นฝักติดตัวของมีดเล่มนี้มาเลยนะครับ ก็ถือว่า เก่าใช้ได้เลยนะครับ เอาละท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ อาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับตัวผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้มีประโยชน์ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมโดยตรง ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 095-056-0905 นะหรือ ID LINE 095-056-0905 นะครับ ผม ก็จะได้มาพูดคุยกับผมโดยตรง ผมก็จะโชว์ส่วนสำคัญสำคัญ นี่คือด้ามนะครับตรงไหนที่เป็นส่วนสำคัญผมจะให้ทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือด้ามงา ท้ายทองเหลืองกันทองเหลือง นะ มีด เป็นมีดชั้นครูนะครับที่ เอาไว้บูชาไว้ไหว้นะครับก็เลย ทำให้ไม่ค่อยได้ถอดออกมาสนิมก็เลยกินลึกเลยนะครับ เก่าโดยธรรมชาติ ข้างใน นะครับข้างใน น่าจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับที่อยู่ในตรงนี้นะครับขาวๆ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเวลาทำมีดทำอะไรนี่ ก็ต้องใส่วัตถุมงคลเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่ง สรุปเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับความยาวรวม ความยาวรวม 7 นะครับ เฉพาะใบ 4.2 ไม่ถึง 4.3 ลายเสมาใบโพธิ์ ช่างแถมนะครับเป็นฝีไม้ลายมือประมาณ เป็นช่างช่วงปลายของหลวงพ่อเดิมซึ่งเป็นช่างของหลวงพ่อกันด้วยที่ ตอกลายมีดให้กับหลวงพ่อเดิมแล้วหลังจากหลวงพ่อเดิมมรณภาพ ก็ได้ไปทำ ตอกลายมีดให้กับหลวงพ่อกันนะครับเป็นช่างยุคปลายนะครับ สรุปแล้วมีดเล่มนี้ไม่ได้เอาไปใช้งานแบบ นั่นนะครับแต่ว่าเป็นมีดที่ เอาไว้บูชาที่หิ้งก็เลยทำให้ ไม่ได้ถอดออกจากฝักนะครับทำให้มีการเข้าสนิมได้ง่ายเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่รอยถอดไม่ค่อยได้ถอดนะครับถอดทั้งทีก็จะเป็นรอยแบบนี้ ถ้าดูมีดถอดเข้าถอดออกนะก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ตัวนี้จะฝืดนะครับ เพราะว่าเป็นมีดเก็บนะครับไว้บูชา ก็ถือว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดเล็กแต่ว่า วัสดุที่นำมาทำ เป็นทองเหลืองเป็นงา ด้ามเป็นงาแล้วก็เป็นทองเหลืองหุ้มกันแล้วก็ท้ายด้ามด้วยนะครับ เอาละวันนี้นะครับผมเองก็ได้นำมีดเล่มนี้มาฝากกับทุกๆท่าน ทั้งลาย นะครับ ทั้งลายเสมาใบโพธิ์เต็มใบท่านก็ได้ชมแล้วฝีไม้ลายมือของทั้งสามช่าง ไม่เหมือนกันนะครับ เล่มที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นช่างแถมช่างสอนช่างฉิมครับ ได้ดูศิลปะแต่ละเล่มแต่ละฝีไม้ลายมือ แต่ละช่างไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าวิดีโอนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ อย่างไรแล้วนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับตัวผม ได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ท่านใดที่อยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 095-056-0905 ID LINE 095-056-0905 วันนี้ผมเอกชัย มีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิมก็ต้องขอกล่าว สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
สัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำ